ไม่เนาะ ก็คือการเรียนเคมีและหัวยุ่งเนี่ยมีสองอย่างกอไก่นอนขอไข่ถึงหัวตัวเอง
ใช่
<laughs> อันนี้ช้อยไหน
ทั้งสอง
ทั้งสอง อยากนอนมั่งอ่ะเปลี่ยนเป็นอาจารย์นอนแล้วนักเรียนมาสอนบ้างได้ไหมหรือนักเรียนสอนตัวเองได้ไหม
ได้หนูสอนได้นะ
จริงเหรอมามามา
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้า
สอนเคมีจ้าไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ
หนูอาจจะสอนวิชาอื่นแทน
ก็ครูไม่ได้บอกว่าสอนอะไรอ่ะ
เคมีจ้ะ อ่ะมา เพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าไงลูกสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเกิดจากการผ่านแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ สิบเอ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่ เอส ที พี ลงในน้ำจนได้สารละลายปริมาตร ห้า ลูกบาศก์เดซิเมตร จะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเป็นเท่าไหร่ อ่ะอย่างแรกเลยลูกข้อนี้ตั้งสติเยอะๆนะ อ่าข้อนี้เนี่ยหนูมีปริมาณเออไม่ใช่หนูมีสมการเคมีให้มาไหมลูก ไม่ให้แต่แต่นิดนึงหรือนิดเดียวนิดเดียว ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ย สูตรเคมีคืออะไรนะ
เอสามโอ
เอช สาม โอ บวก เอออาจารย์ว่าอาจารย์เพิ่งพูดไปว่าเรื่องนี้เวลาถ้าหนูจะใช้ สมการเคมีเนี่ยเราใช้อาร์เรเนียสใช่ไหมคะ อาร์เรเนียสเนี่ยมีไฮโดรเนียมไอออนให้หนูไหม ไม่มีแน่นอนเพราะว่าถ้าหนูจำได้ไฮโดรเนียมไอออนมันเกิดจากการที่น้ำรับโปรตอนถูกไหมลูก เพราะงั้น concept เดียวเลยที่จะมีการรับหรือจ่ายโปรตอนได้ต้องเป็นทฤษฎีของใครคะ บรอนสเตดลอรีถูกไหมคะเห็นไหม โจทย์บิด เพราะงั้นข้อเนี้ยลูกหนูใช้อาร์เรเนียสเขียนสมการเคมีได้ปะ ไม่ได้เพราะว่าถ้าหนูใช้อาร์เรเนียสหนูจะได้แต่โปรตอนตอบตรงคำถามไหมลูก ไม่ตรงเพราะโจทย์ถามหาใครคะ ไฮโดรเนียมไอออนค่ะ แม้ว่าศักดิ์ศรีมันจะเท่ากันก็ตาม แต่สุดท้ายมันก็คือสารคนละตัวอยู่ดีเนาะ เออ เพราะงั้นแปลว่าข้อนี้หนูต้องใช้บรอนสเตดลอรีในการเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นเป็นใครลูก
ไฮโดรคลอริก
ไฮโดรคลอริกถูกต้องค่ะ และสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งที่หนูต้องรู้เองลูกเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งพูดไปเลย หนูจะได้ไฮโดรเนียมไอออนได้กรณีเดียวคือหนูเกิดจากใครรับโปรตอนนะ น้ำเพราะฉะนั้นหนูต้องรู้เองว่าสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งคือ น้ำรู้แล้วหนูเห็นไหม ถ้าบรอนสเตดลอรีหนูไม่แน่น คิด เหมือนกัน เห็นไหมลูกอาจารย์ถึงบอกว่ากรดเบสเนี่ย ตัวมันเองมันก็ยาก
ไม่มีชีส
ม สี่ เทอมสองที่เอามาใช้โอม สี่ เทอมสองที่เอามาใช้ก็ยากก็ก็ไม่ยากหรอกม สี่ เทอมสองที่เอามาใช้อะ แต่ว่ามันเจอหลายๆอย่างแล้วมันก็ยุ่งยากเนาะเพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ได้เป็นใครบ้างคะ เอช สาม บวกแน่ๆแล้วตัวหนึ่ง กับอีกคนหนึ่งลูกใครคะ ซี แอล ลบถูกต้องค่ะ สมการดุลยังคะ สมการดูยังลูก ดูแล้วค่ะ จบค่ะ รปสได้เลยลูก ถัดมาค่ะ อาจารย์ถามว่าวรรคที่อาจารย์วรรคให้เนี่ย ตั้งแต่คำแรกเลย จนถึงคำว่าลูกบาศก์เดซิเมตร เป็นการที่โจทย์พูดลอยๆปะ พูดลอยๆบรรทัดไหนคะ เริ่มต้น อาจารย์ถามว่าเราเริ่มต้นที่เขาให้มาเป็นโมลาร์ยัง ก็ต้องไปหาอีก เห็นปะ ไปทวนนะลูกนะ มสี่เทอมสองอ่ะ อืม หาไงลูกข้อนี้โมลาร์ หายค่ะ
มึงรีบกันไปละ
ใช้สูตรไหนหรือใช้วิธีไหนลูกโมลาร์ที่หา
เตรียมกระเป๋าแล้วกู
คือ ฮะ
เตรียมกระเป๋ากลับบ้านเลย มันยากเกิน
ยังไม่หมดเวลาเลย หิรัลักษ์ หิรัลักษ์รีบเหรอ
ครูบอกอ่ะอ่านเลิกไม่
ก็คือลุกเลย
มันงัดของมาแต่งหน้าแล้ว
รีบเกิน อ่ะ ว่าไงลูก หาหมดแล้วจากไหนคะ
ที่แก้ว เอส ที พี
แก เอส ซี พี คือ คืออะไร หาที่แก เอส ซี พี คืออะไร ไม่รู้เรื่อง
คือใช้สูตร
ใช้สูตรไหน ถ้าจะใช้สูตร
มันจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ส่วน
ไปไม่พอ
จุดสี่
สี่
ยี่สิบสองจุดสี่ ใช่ค่ะ
ตัวเอาลงมา
มันยากเกินไงครูมุก
กี่โมง เปลี่ยนโมลโง่ๆมสี่เลย
โง่ก็โง่เหมือนหนูไง
เอา ก็พื้นฐานจริง การเปลี่ยนหน่วยเป็นโมลโคตรพื้นฐานเลยของเคมีคำนวณอะถ้าหนูไม่ได้หนูต้องไปทวนนะลูกนะ
หนูได้หมดแหละ
เออ เก่งมาก เก่งมาก อืม ทำไว้ที่ไหนก็ได้ที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น อาจารย์ขออนุญาตใช้สูตรแล้วกันนะคะ สิบเอ็ดจุดสองหารยี่สิบสองจุดสี่เป็นศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าหารห้า ศูนย์จุดหนึ่ง จะคิดได้ถูกไหมเนี่ย
ศูนย์จุดหนึ่งจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ ก็ถึงบอกไง ว่าไกด์เราไม่มีเครื่องคิดเลขเนี่ย เราคิดตามแต่ใจปรารถนาอยู่ละ เออ จึงเป็นที่มาว่าไม่เคยเฉลยโจทย์ข้อไหนแล้วได้ซ้ำกันเลย พอคิดเองและนักเรียนก็ไม่ถ่วง อ่ะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ความเข้มข้นเริ่มต้น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ทีนี้น้ำลูกหนูบือไปเลย ถูก เพราะฉะนั้นหนูจะกากบาทหรือไม่กากบาทก็ได้แล้วแต่หนู อาจารย์เข้าใจหมด หนูไม่กากบาทแต่หนูว่างเลยก็คือจบค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ อ่ะ ที่เหลือเหมือนเดิมละ คอนเซปต์เดิมละ อ่ะ เพราะฉะนั้น โจทย์ถามหาความข้นของอะไรลูก ไฮโดรเนียมไอออนอย่างเดียวเลย เพราะงั้นตอบเท่าไหร่เลยคะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าโจทย์ถามร้อยๆ แปลว่าบรรทัด
สี่สุด
ถูกต้องค่ะ ข้อห้าไปทำเองกันบ้างนะลูกนะ นี่หนูมาข้อ ข้อหกค่ะ ข้อห้าไปทำกันบ้านนะลูกนะ อ่ะ ข้อหกอ่านโจทย์เองก่อนลูก นี่เรา exercise เท่าไหร่ละ แบบฝึกหัดที่สอง อ๋อ แบบฝึกหัดที่หนึ่งสั่งไปแล้ว โอเค อ่ะ ข้อหกลูก โจทย์ถามหาอะไรคะ ข้อหก
ทำหา ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอ
อ่า ไฮโดรเนียมไอออนมาอีกละ แปลว่าข้อนี้ใช้สมการของอาร์เรเนียสเขียนได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้เนาะ ต้องใช้ของใครลูก
บอนสเตลลอ
ถูก เพราะอย่างเงี้ยสารตั้งต้นหาให้เจอก่อน เนี่ยหนูดูความเหลี่ยมของโจทย์นะ โจทย์ให้สูตรเคมีของกรดคลอริกมาไหมคะ เออ เพราะว่าโจทย์จะคิดว่าหนูเนี่ยที่ท่องกรดแก่มาเนี่ยต้องจำได้ เพราะฉะนั้นกรดคลอริกสูตรเคมีว่าอะไรคะ
อันนั้นมันไฮโดรคลอริก
เอช ซี แอล กรดไฮโดรคลอริกค่ะ อันนี้กรดคลอริกค่ะ
ซี แอล
ซี แอล คอลิ
ถูก ซี แอล คลอริก วันนี้เริ่มไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกลับนะเนี่ย อ่ะ ยังไง
มาแล้วกิจนำแล้ว
ว่าไงลูก เพราะถ้าหนูไม่รู้สูตรเคมีเนี่ย สมการเขียนไม่ได้ ไม่ต้องทำเลยข้อเนี้ย
เอช ซี แอล โอ สาม
อืม ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูมีไฮโดรเนียมไอออนเนี่ย แปลว่าสารต้นอีกตัวนึงที่หนูต้องรู้เองคือใครลูก น้ำ เพราะว่าไฮโดรเนียมไอออนเกิดจากน้ำรับโปรตอนมาเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ได้เป็นใครคะ
ไฮโดรเนียมไอออน
ไฮโดรเนียมไอออนกับ
ซี แอล โอ สาม
ซี โอ สาม ประจุเท่าไหร่คะ ลบหนึ่ง ถูกต้องค่ะ อืม สมการดุลยังคะ สมการดุลยังลูก
แล้ว
ดูแล้วถูกต้องค่ะ อ่ะ จบ อ่ะ ทีนี้ จากโจทย์เนี่ยบอกว่าผสมสารละลายกรดคลอริก ศูนย์จุดห้า โมลาร์ปริมาตร ห้าสิบ ลูกบาศก์เซน กับสารละลายกรดคลอริกเหมือนกันเลย แต่ว่าความเข้มข้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อาจารย์ถามว่าตรงนี้คือการพูดลอยๆปะ พูดลอยๆหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือบรรทัดเริ่มต้นทั้งหมดเลยค่ะ อ่า โมลาร์ที่อาจารย์ไปเขียนในบรรทัดเริ่มต้นเนี่ยใช้เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดห้า ไหม หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง เออมีโมลาร์หลายตัวมากเลยลูก ใช้ตัวไหนอะ ไม่ใช่สักตัวเลย ทำไงคะ อ่ะ ใช้ไงลูก หาไง ความข้นของ เอช ซี แอล โอ สาม ที่บรรทัดเริ่มต้นหาไงคะ ถูกค่ะ เพราะว่า keyword คือคำว่าผสม แล้วก็การผสมนั้นคือการผสมสารละลายที่เป็นตัวละลายชนิดเดียวกันค่ะ เพราะงั้นใช้สูตร C รวม V รวมได้เลย เพราะงั้นแปลว่าความข้นของกรดคลอริกเริ่มต้นคือการหา C รวมค่ะ อืม เพราะงั้นเรามีทั้งหมดสองแก๊งเนาะ เพราะงั้นเราเขียนสูตรก่อนเราก็จะได้เป็น C รวม V รวมเท่ากับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง โดยที่หนูกำหนดให้แก๊งไหนเป็นแก๊งหนึ่งหรือแก๊งสองก็ได้ทั้งคู่นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ไม่คิดอะไรเยอะ อาจารย์ก็ให้คนที่อ่านเจอก่อนเป็นแก๊งหนึ่งนี่แหละ แล้วอาจารย์ก็ให้คนที่อ่านเจอแก๊งที่หลังเป็นแก๊งสองนะคะ เพราะฉะนั้น C รวมต้องการหาติดไว้ค่ะ V รวมเท่าไหร่คะ
สองร้อย
สองร้อยมาจากไหนคะ
ห้าสิบบวกร้อยห้าสิบ
ถูกต้องมันคือ วี หนึ่ง บวก วี สอง เนาะ เพราะงั้นโจทย์ไม่จำเป็นต้องบอกลูกเพราะหนูจำไว้เลยนะคะ V รวมคือหนูเอาแก๊งหนึ่งแก๊งสองมาเท่าไหร่หนูบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยค่ะ ในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดห้า โมลาร์คูณกับ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ บวกกับ ซี สอง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่ะ หา ลูกว่า C รวมได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า คูณห้าสิบ เท่าไหร่อะ
มันทำอะไรช้า
อืม อาจารย์ไม่มีเครื่องคิดเลขอะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่ง คูณร้อยห้าสิบ เป็น
สิบห้า
สิบห้า หารสองร้อย เป็น สี่สิบ หารสองร้อย สี่หนึ่งสี่ สี่ห้ายี่สิบ หนึ่งส่วนห้า ศูนย์จุดสอง โมลาร์ โอเค เพราะงั้น C รวมหรือ C เริ่มต้นในข้อนี้คือ ศูนย์จุดสอง โมลาร์เนาะแล้วหนูก็เอา ศูนย์จุดสอง ไปแทนค่ะ เพราะงั้นเหมือนเดิมลูกน้ำเนี่ยหนูเพนไงได้เลย บือได้เลยถูกไหมคะเออแล้วที่เหลือทำเหมือนเดิมค่ะ
เหตุผลที่มือคืออะไรคะ
เพราะว่าถ้าหนูจะหาเรื่องเนี้ยค่า K การแตกตัวอะไรเงี้ยหนูเอาแต่บรรทัดอะไรอยู่ละเอ้ยหนูเอาแต่สถานะอะไรอยู่ละ แก๊สกับ aqueous เพราะงั้น liquid หนูจะคำนวณไม่คำนวณก็ไม่มีผลในชีวิตกับเรื่องนี้อยู่แล้วถูกปะเออ อืม เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาแค่อะไรเลยลูกข้อเนี้ย อ่าความข้นของไฮโดรเนียมไอออนค่ะเพราะงั้นพูดลอยๆแปลว่าเอ้ยโทษค่ะถามลอยๆแปลว่าบรรทัดไหนลูก C ศูนย์เพราะงั้น C ศูนย์หนูได้เท่าไหร่ ศูนย์สองโมลาร์จบค่ะตอบได้เลย มีใครมีคำถามข้อหกมีไหมคะ เดี๋ยวดูทรงแล้วอาจารย์ว่าสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย เราน่าจะได้ quiz กรดเบสอีกสักรอบหนึ่งก่อนสอบ final อาจารย์จะ ออกข้อสอบเท่าที่แค่สอนทันในห้องนะคะแต่หน้าที่หนูคือหนูต้องไปเก็บ ที่เหลือที่เป็นคลิปให้หมดนะลูกเพราะว่าอาจารย์ออกทั้งบทนะคะ ซึ่งคลิปเนี่ยอาจารย์มีอยู่ละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันเนี้ยอาจารย์จะไปส่งคลิปทั้งหมดให้หนูเลย เพราะงั้นทยอยเรียนนะลูกอาจารย์บอกเลยว่าจำนวนคลิปค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าชีตมันคือเจ็ดสิบเก้าหน้า แล้วเรื่องหลังๆที่เป็นเรียนคลิปเนี่ยยากด้วย เพราะงั้นถ้าหนูเรียนคลิปแล้วไม่เข้าใจถามนะลูก ถามนะ อ่าเพราะงั้นอ่ะเพราะงั้นข้อหกมีคำถามไหมลูก ไม่มีเนาะโอเคค่ะ อ่ะไปลูกวันนี้